อากาศเย็นสบายหายใจสดชื่น สวนสาธารณะกาแฟ จ๊ะเอ๋ รถเข็นขายน้ำส้มด้วยนะคะดื่มกาแฟดูนะคะ
วันนี้จะพาทุกคนไปออกกำลังกายแถวบ้านแล้วก็จะพาไปกินร้านอาหารท้องถิ่นชื่อดัง มาตามมาเลยค่ะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้จ๋าก็เพิ่งตื่นนะคะ แล้วก็เนี่ยอากาศดีมากเลย เดี๋ยวจ๋าจะเดินออกไปที่สวนสาธารณะข้างนอกนะคะ ไปเดินเล่นออกกำลังกายดีกว่า
ใกล้ๆที่นี่ก็จะมีสวนสาธารณะอยู่นะคะ มันชื่อว่า Parque del Café หรือว่าสวนสาธารณะกาแฟนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจ๋าจะพาทุกคนไปดูว่าสวนสาธารณะกาแฟจะเป็นยังไง
ไปค่ะทุกคนไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะกาแฟหรือ Parque del Café กันดีกว่าค่ะไป ตอนนี้จ๋าก็เดินออกมาแล้วนะคะ ไปที่สวนสาธารณะกันดีกว่าค่ะ วันนี้ลมพัดแรงมากเลยค่ะ อากาศเย็นสบายหายใจสดชื่น นี่ก็เป็นทางเดินไปสวนสาธารณะนะคะ ช่วงนี้ต้นไม้กำลังออกดอกสีชมพูสวยงามเลย นี่สวนสาธารณะที่นี่อยู่ไม่ไกลจากที่จ๋าอยู่นะคะ เดินมาถึงสวนสาธารณะแล้วนะคะ นี่ก็คือป้ายของสวนสาธารณะนะคะ Parque del Café หรือสวนสาธารณะกาแฟ เหตุผลที่ว่าทำไมสวนสาธารณะแห่งนี้ถึงชื่อว่าสวนสาธารณะกาแฟก็เพราะว่าทุกคนดูข้างๆค่ะ มีแต่ต้นกาแฟ สวนสาธารณะที่นี่ก็คือจะปลูกต้นกาแฟไว้เยอะเลยนะคะ อุ้ยนี่คือต้นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ มีลูกสีดำๆเต็มเลย ไม่รู้กินได้หรือเปล่า ไม่น่าจะกินได้เพราะว่าไม่มีใครเก็บ
ตรงนี้เป็นพื้นที่ของสวนสาธารณะนะคะ เนื้อที่อาจจะไม่ได้กว้างมาก แต่ก็มากพอให้คนได้ออกกำลังกายกันค่ะ
ต้นไม้ที่นี่สวยมาก ร่มรื่นมากเลยค่ะ ดูต้นไม้อันนี้สวยมากเลย มันเป็นสีเขียว แจ่มมาก สวนสาธารณะตรงนี้ก็จะมีคนมาเดินเล่น มีคนแก่มาออกกำลังกายกัน แล้วก็มี คนจูงน้องหมามาเดินเล่นกันเต็มไปหมดเลยค่ะ น้องหมาน่ารักจังเลย <laughs> นี่จะให้ดูต้นไม้ที่นี่นะคะ ต้นไม้ที่นี่ใหญ่มาก ที่นี่คือดินเขาอุดมสมบูรณ์มากค่ะ ปลูกต้นไม้อะไรก็สวย ปลูกผักผลไม้สวยหมดเลย แล้วที่ประเทศคอสตาริกานะคะ ก็จะมีสวนสาธารณะเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่นี่คือหนึ่งในประเทศที่มีสวนสาธารณะเยอะมาก เยอะมากถึงขั้นที่ถ้าจ๋าเดินทุก 1-2 กิโลนะคะจ๋าก็จะเจอสวนสาธารณะเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วแต่ละที่เนี่ยเขาดูแลอย่างดีนะคะ ตกแต่งสวยงามแล้วก็สะอาดร่มรื่น ตรงนี้ก็จะมีอนุสาวรีย์เล็กๆอยู่ด้วยนะคะจะสังเกตว่าสวนสาธารณะหลายๆที่ของที่เนี่ยค่ะ ก็จะมีอนุสาวรีย์อยู่ ต้นไม้ตรงนี้สวยมากเลยค่ะ ไม่รู้ว่าต้นอะไร ข้างนอกเรียบแล้วก็มีหลากหลายสีมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนสนามเด็กเล่นนะคะ ตรงนี้เขาก็กำลังทำเวทีกันนะคะ พรุ่งนี้เหมือนจะมีเทศกาลอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ จ๋าว่าจะมาดู จ๊ะเอ๋ น่ารักจังเลย ตรงนั้นก็คือตึกที่จ๋าเดินมาเมื่อกี้นะคะ อยู่ใกล้ๆกับสวนสาธารณะเลย ตรงนี้เป็นคอนโดที่อยู่ตรงข้ามสวนสาธารณะนะคะ ชื่อทริเบคก้า นี่ถ้าใครอยู่ตึกนี้ก็คือสะดวกสบายมากเลย เดินออกมาก็เจอสวนสาธารณะออกกำลังกายได้เลย เดินออกกำลังกายไปเรื่อยๆนะคะ คนเยอะมากเลย น้องชิ
หุยตรงนี้มีป้ายอยู่ค่ะ ไปดูดีกว่าว่าเขาเขียนเกี่ยวกับอะไร อ๋อ มันเป็นป้ายที่พูดถึงความภาคภูมิใจในความสำเร็จเกี่ยวกับกาแฟของชาวคอสตาริกาที่มีมายาวนานถึง 200 ปีเลยค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นต้นกาแฟอีกแล้วค่ะ ที่นี่มีต้นกาแฟเยอะแยะมากมายเลยค่ะ จ๋าจะชอบมาออกกำลังกายที่สวนสาธารณะแห่งนี้เป็นประจำเลยนะคะ เพราะว่าอากาศดีมาออกกำลังกายสดชื่นทุกวันเลยค่ะ และนี่ก็คือคอนโดตรงข้ามสวนสาธารณะอีกแห่งหนึ่งค่ะ คอนโดนี้ชื่อว่า QBO นะคะ สวยงามมากเลย มีหลายชั้นด้วย นี่เดินออกมาก็จะเจอกับสวนสาธารณะแบบนี้ ทุกคนคะ ตอนนี้จ๋าก็พาทุกคนชมสวนสาธารณะแห่งนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจ๋าขอตัวไปออกกำลังกายก่อนนะคะ ออกกำลังกายเสร็จแล้วจ๋าก็แวะมากินอาหารเช้านะคะ วันนี้จ๋ามากินอาหารเช้าที่ร้านโซดาทาเปียค่ะ ก็คือร้านอาหารในตำนานของประเทศคอสตาริกานั่นเองนะคะ ร้านโซดาทาเปียร้านนี้เป็นคนละสาขากับที่จ๋าไปถ่ายคลิปคราวที่แล้วนะคะ คราวที่แล้วเนี่ยจ๋าไปกินที่สาขาลาซาบาน่าค่ะ ตรงนั้นจะอยู่ตรงข้ามสวนสาธารณะลาซาบาน่า แต่ว่าที่เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับสวนสาธารณะปาเกเดลคาเฟ่ จ๋าสั่งเซตอาหารเช้าไปนะคะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไง แล้วก็มันก็จะมากับกาแฟ1แก้ว จ๋าก็สั่งกาแฟใส่นมนะคะ มีรถเข็นขายน้ำส้มด้วยนะคะ ตรงนี้เขาก็จะขายน้ำส้มกันแบบนี้เลย เข็นใส่รถเข็นซูเปอร์มาร์เก็ตขายแบบนี้เลย นี่คือร้านโซดาทาเปียสาขานี้นะคะ ตึกเขาสวยงามมาก เดี๋ยวจ๋าจะลองดื่มกาแฟดูนะคะ วันนี้ไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะกาแฟแล้วก็ต้องมาดื่มกาแฟ ปกติจะไม่กินกาแฟนะคะ แต่ว่าเนี่ยมันมากับเซตอาหารค่ะ ก็อร่อยอยู่ อย่างที่รู้กันว่าประเทศคอสตาริกาเนี่ยมีชื่อเสียงมากทางด้านการปลูกกาแฟนะคะ แต่ว่าจ๋าก็ต้องขออภัยเพราะว่าจ๋าไม่สามารถอธิบายบรรยายได้ว่ารสชาติแต่ละกาแฟแต่ละชนิดเนี่ยมันต่างกันยังไง เพราะว่าจ๋าไม่ใช่คอกาแฟนะคะ เมื่อกี้น้องพนักงานเขาเพิ่งเอาอันนี้มาเสิร์ฟนะคะ มีผลไม้กับน้ำส้มน่ากินมากเลย หุย น้ำส้มสดมากอร่อย อาหารมาเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคน นี่มีข้าวผัดอยู่ข้างในด้วย เป็นข้าวผัดถั่วดำนะคะ มีไข่แล้วก็มีกล้วยย่าง ขนมปังแล้วก็ชีส นี่ มากินกันดีกว่าค่ะ อุ้ยชีสเป็นแผ่นเลย นี่ข้าวผัดถั่วดำ เหมือนมีพริกด้วยค่ะ อร่อย ขนมปังน่าอร่อยอ่ะ ขนมปังอร่อยค่ะ มันเค็มๆมันๆเนยอ่ะ ข้าวผัดถั่วดำดีมาก ของสาขานี้มันจะหอมเครื่องเทศมากเลยนะคะ มาเดี๋ยวจะกินกล้วย กล้วยย่างอร่อยค่ะ นึกถึงฟิลกล้วยปิ้งของบ้านเราเลย แต่อันนี้มันจะมันกว่าเพราะว่าเขาน่าจะใส่น้ำมันไปด้วยอ่ะ มันอร่อย ไข่ดาวน่ากินมาก นี่ เดี๋ยวจ๋าขอตัวนั่งกินฟินๆก่อนนะคะทุกคน กินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องต่อด้วยผลไม้นะคะ แตงโมหวานมาก มีมะละกอด้วย อร่อย สดชื่นค่ะ แล้วเซตอาหารเช้าที่จ๋าเพิ่งสั่งไปเมื่อกี้นะคะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 6,900 โคโลเนสค่ะ โดยประมาณ ตอนนี้จ๋ากินอิ่มแล้ว เดี๋ยวรอน้องพนักงานมาเก็บตังค์นะคะ ทุกคนคะ วันนี้จ๋าก็พาทุกคนไปดูสถานที่ที่จ๋าชอบไปออกกำลังกายบ่อยๆแล้วนะคะ แล้วก็ได้พาทุกคนมาดูอาหารเช้าที่ประเทศคอสตาริกาด้วย ยังไงวันนี้จ๋าก็ขอปิดคลิปตรงนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า มาดูกันว่าจ๋าจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนต่อ อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จ๋าด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ